ทุกคน มีเรื่องตื่นเต้น เรามาดูกันนะคะว่า ชีต้าเสือน้อยของป้าไก่อ่ะ เจออะไร ดูนะคะ ชีต้าน้อยของเราเจองูค่ะ ตัวใหญ่มาก ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วมันก็ไม่หนีชีต้าด้วย มันคืองูอะไร ชีต้าก็ไม่กลัวนะคะ ชีต้าก็ เหมือนกับว่า อยากจะต่อสู้ อยากจะ เข้าไป กัด แต่ว่าก็ดูเชิงกันอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรนะคะ ตัวก็ยาวพอสมควรนะคะ มันพองตัวขึ้น งูก็เหมือนเตรียมกับจะต่อสู้นะคะ มันคืองูอะไรเนี่ย ห่างกันแค่ฟุตเดียวเองนะคะ ทุกคน น่ากลัวมากเลย พี่ไก่กลัวว่ามันจะกัดซิต้า ไม่รู้มันมีพิษหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ไก่จะหาทางไล่มันไปนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะกัดซิต้าดูแล้วมันไม่กลัวซิต้าเลยอ่ะ มันน่าจะมีพิษ หรือไม่งั้นมันก็อาจจะอยากกินซิต้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ไก่จะหาไม้มาไล่มันไปนะคะ เพราะว่าดูนานแล้วมันก็ไม่ไปไหนเลยค่ะ ดูท่าทางมันจะไม่ยอมหนีซิต้าไปนะคะ พี่ไก่ก็ลองเอาไม้ยาวๆมาไล่มันดูนะคะ มันเหมือนจะฉกนะคะ มันตั้งหัวขึ้น เร็วมากเลยค่ะ ไก่ก็เลยเอาไม้ขว้างมันไปนะคะ มันก็เลยหนีเข้าป่าไปแล้วค่ะ ไม่รู้เป็นงูอะไรนะคะ มีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซิต้าก็ตามดมกลิ่น ไก่ก็ไล่งูไปแล้วนะคะตอนนี้ชีต้าก็ดมกลิ่นนะคะ ค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ งูก็หนีเข้าป่าไปแล้วนะคะ พี่ไก่ก็ขอจบคลิปตื่นเต้น สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ ซิต้าแมวไม่เคยยอมใคร <laughs> แมวนักสู้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บาย.